คุณบัณฑิตเคยเป็น
อันนี้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
เคยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มะเร็งปอด
เอ่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ก่อน
อ่ามันมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
แล้วก็ สาเหตุใช่ไหมฮะ
ครับ
สาเหตุก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ ถ่ายแล้วเป็นเลือด
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อปีห้าสอง
ประมาณปีห้าสองก็คือถ่ายออกมามีเลือด
มีเลือดปนมาด้วย
ครับ
ก็เลยไปตรวจ ก็คุณหมอก็เลยบอกว่า อันนี้ต้องส่องกล้องดู
มีมีมีอาการเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมครับเช่นเป็นฤทธิ์สีดวงทวารเป็นคนถ่ายยาก
ไม่เคยไม่เคย ไม่ ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยอ่า
ไม่เคย
เริ่มต้นก็คือถ่ายมาเป็นเลือด
ใช่
หมอวินิจฉัยแล้วว่าจะต้องส่องกล้อง
ส่องกล้อง
ครับ
ส่องกล้องไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคล้ายๆเป็นก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่
อือฮึ ที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
ขนาด
ขนาดเท่าเอ่อ มะนาว
คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไงครับ
ต้องผ่าตัดฮะ
ผ่าตัดเอา
ตัด ตัดตัดตรงที่เนื้องอกนะออก
เอาเนื้องอกออก
แล้ว ตัดต่อ ตัดแล้วก็เย็บต่อ
อ่าตัดลำไส้อะว่างั้น
ตัดลำไส้ออก
ตัดต่อเลย
ตอนนั้นประมาณห้าเซน
ห้าเซน
ฮะแล้วก็ตัด
แล้วแล้วได้ทำไหมครับ
ตัดแล้วตัดตัดนะ
ครับ
ตัดแล้วก็ต่อ
อือฮึ
พอตัดเสร็จก็ คุณหมอก็บอกว่า เออจะต้องทำคีโมแล้วฉายแสง
อ่าก็เป็นขั้นตอนทั่วไป
ฮะขั้นตอนทั่วไป
นะครับหลังจากที่มีการผ่าตัดแล้วก็จะต้องมีการใช้เคมีบำบัด
ใช่ ใช่
นะครับ
ก็ทำครบ ครบหมดทุกอย่าง
ทั้งคีโมด้วย
คีโม
แล้วก็ฉายแสงด้วย
ฉายแสงด้วย
อ่าฮะ
นะ หลังจากนั้นแล้วก็หมอที่ผ่าตัดนี่ก็นัดตรวจเป็นประจำ สามเดือนครั้งสามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้งครับ
ก็ทำมาเรื่อย หมอบอกว่าถ้าครบห้าปีนี่ ถ้าครบถ้าถ้าตรวจแล้วครบห้าปีนี่
อืม
ไม่พบอะไรก็แสดงว่าหาย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ยังไม่ครบห้าปีเลยสี่ปี
แต่แต่ถ้าเป็นอาจารย์พิเชษจะบอกว่าไม่ใช่หายมันแค่สงบใช่ไหมฮะ
ก็พอสี่ปีก็ประมาณ ต้นต้นปีนี้นะฮะ
ครับ
ต้นปีนี้
ต้นปีห้าหก
ห้าหก ก็ หมอก็นัดตรวจตามปกติแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนนั้นนะผมมีอาการไอ
อืม
มีอาการไอแบบแบบไอเรื้อรังไอแห้งๆเนี่ย ไปให้หมอที่ที่ผ่าตัดลำไส้เนี่ยหมอก็เลย ให้ไป เอ็กซเรย์ปอด
ครับ
พอเอ็กซเรย์ปอดเสร็จ ก็ปรากฏว่าเป็นเป็นจุดดำๆ
อืม
ที่ปอดข้างขวา
อืม
ฮะปอดข้างขวาห้าเซน
เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเซนนี่ใหญ่นะฮะเออ
ห้าเซน หมอก็เลยส่งส่งผมเนี่ยไปให้หมอที่ชำนาญทางด้าน ปอด
ครับ
ก็เลยหมอก็เลยบอกว่า หมอคนที่คนละคนนะฮะ
ครับ
อีกคนก็ส่งไปให้หมอศัลยกรรม
อืม
หมอศัลยกรรมก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องตัดออก ย้อนนิดนึงก่อนที่ผมจะผ่าตัดเนี่ยประมาณวันที่สามกุมภา
ครับ
ผมก็ ตอนนั้นรู้สึกจะมามาที่เนี่ย มาพบอาจารย์พิเชษ
อืม
อาจารย์อาจารย์พิเชษก็บอกว่า ยังไงหมอเขานัดผ่าตัดก็ต้องผ่า
ครับ
นะฮะแต่ตอนนั้นผมก็เลย ซื้อผลิตภัณฑ์
อืม
ของ BIM เนี่ยไปไปไปรับประทานด้วย
ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยน้ำมังคุด
อือฮึ
นะผมก็ผมก็รับประทานมา พอจะผ่าตัดเสร็จ พอผ่าตัดได้หนึ่งวัน ผมก็ลุกขึ้นนั่งได้ ลุกลุกขึ้นนั่งเดินได้เลย
เหมือนคนปกติเลย
ครับ แต่ว่ายังมีสาย
อ๋อ
สาย
สายยางอยู่
สายยางอยู่
อ่าฮะ
จะมีจะมีท่อน้ำเลือด
ก็ที่ระบายระบายน้ำเลือด
ครับ แต่ก็เดินได้ริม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 เงี้ย ก็แข็งแรง
อืม
ก็แข็งแรงดีพอวันเดียว คุณหมอมาเห็นยังบอกว่าโอ้ย อีกไม่กี่วันก็ออกได้แล้ว แล้วเขาก็ให้ ให้ให้ผม เป็นที่ ที่เป่าที่ดูดดูดลบดูด
ครับ
เป็นลูกพลาสติกสามลูก ให้ดูด ใช้ใช้ลมดูด
อ่า
ไม่ใช่เป่านะฮะดูด
ดูด
มันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวกลางเนี่ยจะสูง ถ้าหากว่าเราดูดแล้ว ตัวกลางเนี่ยมันขึ้นสูงสุดเนี่ย แสดงว่าปอดข้างในเราแข็งแรงได้เร็ว
ไม่เจ็บไม่สำลักถือว่าปกติ
ไม่ ครับ
อ่า
ก็ผมก็สามารถดูดได้ภายในวันรุ่งขึ้นนะ
อ่า อืมอืม
คุณหมอก็บอกถ้าอย่างเงี้ย อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ ปรากฏว่าสามวันคุณหมอก็บอกงั้นกลับบ้านได้ หลังจากผ่าตัดออกจาก ออกจาก ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือน
ครับ
ก็ ให้ไปให้ไปพบกับหมอ คีโม
อืมอืม
เสร็จแล้วหมอคีโมบอกว่า เอ่อคุณต้องคุณต้องมาใช้คีโมเนี่ยแปดเดือน แปด
แปดเดือนนี่ก็คือแปดเข็มว่างั้น
แปดเข็มเดือนละเข็ม
อืม
เดือนละเข็มแล้วก็
อืม
เข็มหนึ่งก็ใช้เวลาสอง สองชั่วโมง
ครับ
ก็ไปทำอยู่สองเดือน ปรากฏว่าสู้ไม่ไหว สู้คีโมไม่ไหว ปรากฏว่าร่างกายอ่อนแอ ร่างกายกินไม่ได้
อืม
แล้วก็แบบสะอึก ที่ที่ใช้คีโมมาแล้วนะ
คือแพ้ว่างั้น
แพ้แพ้
อ่าฮะ
เดือนที่สองก็ไปแข็งใจไปไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าเดือนนี้ถ้ามันไม่มันสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเลิก
ก็ถอดเลย
ตัดสินใจว่าครั้งที่สามหมอนัดไม่ไปเลยเบี้ยวไม่ไป
อืม
ก็กินน้ำมังคุดกับ BIM เนี่ยคิดว่ากินไปกินกินไปหลังจากที่เราเลิกแล้ว
ครับ
ก็หลังจากที่ผมเลิกได้แล้วแล้วแล้วนั่นอ่ะผมก็กินอย่างเงี้ยมาตลอด ก็ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นปรากฏว่ากินได้ตอนนั้นน้ำหนักผมลดไปสี่กิโล
อืม ครับ
ก็หลังจากนั้นพอผม ไม่ไม่ไม่ให้คีโมแล้ว ก็เดี๋ยวนี้อ้วนด้วย <laughs> อ้วนอ้วนขึ้นนะนะ
อ้วนเนี่ยมันไม่ดีนะฮะ <chuckles> แต่ดูดูสมบูรณ์ขึ้นนะดีกว่า
ว่า เมื่อกี้ว่ามันอ้วน ครับอ้วนขึ้นเมื่อก่อนนี้ผอมก็หลังจากนั้นก็น้ำหนักก็ขึ้นมา
เออ โอ้
นะ ก็คิดว่าน่าจะใช้ ผลิตภัณฑ์ BIM เนี่ยที่จะช่วยให้ผมฟื้นตัวได้ หมอที่ผ่าตัดเนี่ยนัดผมไปเอ็กซเรย์ปอดเพื่อดูปอดว่า มันมีความผิดปกติอีกหรือเปล่า
อืมอืม
ก็สองเดือนไปสองครั้ง
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ปอดทั้งสองครั้งแล้วก็ค่า ซี อี เอ เจาะเลือด
อือหือ
หมอที่ที่ที่ดูนี่ก็ปรากฏว่าปอดผมไม่เป็นไร ไม่มีไม่มีจุดอะไรแล้ว ก็ตอนหลังนัด เมื่อวันที่แปดตุลา
ครับ
ที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยแปดตุลา
อือหือ
แล้วก็ตรวจค่า ซี อี เอ ได้ หนึ่งจุดแปด
โอ
ครับ
้
หนึ่งจุดแปด
เออถืออยู่ภาวะ
นะ ครับ
ปกติ
นะฮะแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ค่า ซี อี เอ ที่ว่าโดยปกติมาตรฐานควรอยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่เกินห้า
ไม่เกินห้าอันนี้สำหรับคนที่มีมะเร็งทั้งลำไส้
ครับ
แล้วก็ปอด
ปอด
แต่ล่าสุดตรวจออกมาแล้ว เหลือ หนึ่งจุดแปด
เหลือ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเมื่อวันที่แปดตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อ่าฮะ